ความมีใจรุกรบนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องเห็นเขาเป็นเหมือน ญาติเหมือน ไม่ใช่ผู้ใต้บังคับบัญชาแบบว่า ใจให้ใจกันครับ ให้ใจกันโดยโดยแสดงออกให้เขารู้ว่า เรามา อยู่ในกองร้อยเดียวกัน ยังไงเราก็ต้อง เจอด้วยกันเพราะนั้นกินอะไรก็ต้องกินเหมือนกัน ไม่มีว่าผู้บังคับบัญชาระดับเจ้าหน้าที่คงกินดี ลูกน้องอดหรืออะไรอย่างนั้นครับ อดก็อด ข้าวเหนียวปั้นติดมือไม่ติดยังไงก็ต้องจับใส่ปากเหมือนกัน
ข้าวข้าวเหนียวล้วนๆ
ไม่มีอะไรที่มันวิเศษไปกว่านี้อีกแล้วครับ
ขึ้น
แล้วก็นั่งกินเหมือนกันยังไงก็เหมือนกันครับ
ใช่ ขึ้นห้าสามแปดโอ้โหข้าวเหนียวดิ
โครงท่านทานข้าวไง
ครับ
เอาสทพทหารค่ายปักก็ทานเหมือน
ล้วน
เหมือนกันครับ
เหมือนโครงกินเหมือนกันหมดเลยครับ
นั่งกับพื้นก็กับพื้น หรือจะยืนเดินคุยทักทายก็ว่าไปเลยครับ
<laughs>
ไม่ต้องมีพิธีรีตอง ยศยาวมาใช้ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้